ความภาคภูมิใจที่ได้มาทำอาชีพราชการก็คือว่า ได้ทำงานตามที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่เรียนหนังสือนะครับแล้วก็ได้รับทุนไปเรียนก็คือ ไปผมไปเรียนทางด้านวิศวกรรมจราจรก็ได้กลับมาทำงานที่สำนักงานคณะกรรมการจัดระบบการจราจรทางบกนะตั้งแต่แรกก็ได้มีส่วนร่วมกับการแก้ไขปัญหาจราจรของของประเทศเป็นระยะนะแล้วก็มีได้มีส่วนร่วมในแผนงานสำคัญสำคัญอย่างเช่นแผนแม่บท การพัฒนารถไฟฟ้าอย่างนี้เป็นต้นครับอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจที่ ได้ทำงานในส่วนตามที่ได้เรียนมาแล้วก็มีส่วนช่วยในการแก้ไขปัญหาของของประเทศแล้วก็เติบโตขึ้นตามความสมควรนะครับผม ส่วนคติในการทำงานก็ผมก็มีความตั้งใจว่าจะทำงานทุกวันให้ให้เต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดครับผม ถ้าเกิดว่าแต่ละวันมีเรื่องที่ผิดพลาดหรือต้องแก้ไขก็จะนำไป ทบทวนแล้วก็ปรับปรุงเป็นเป็นบทเรียนไม่ให้เกิดขึ้นอีก